สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนเนาะโอ้ยมื้อนี้นะคะ กลับมาพบกับช่องสาวไทบรูมุกดาหาร channel นะคะ หลังจากที่สาวไทบูเนาะ ห่างหายจากการเฮ็ดคลิปต่างๆเนาะพี่น้องเนื่องจากเกิดเหตุแบบว่า ถึงโทรศัพท์เสียถึงโอ้ยวุ่นวายค่ะ กะเลยบ่ได้เหตุถึงมีอาการเจ็บป่วยเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวไทบูกะรักษาตัวหายแล้วเนาะ ก็มาพบมาพ้อกับพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาหาหน่อไม้พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่ในป่าหน่อไม้แล้วเนาะคะ นี่สาวไทบูมาหาหน่อไม้ พี่น้องมาหาหน่อไม้ไหลเด้อค่ะ เด้อ นี่คือโกหน่อไม้ไหลเนาะไปะเฮาไปกันเลย เป็นบรรยากาศที่แบบว่าฝนตกใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่กะมาหาหน่อไม้ไหลเอามาต้มพี่น้อง นี่คือก้อนหน่อไม้ไหลนะคะ ก้อนหน่อไม้ไหลนะจ๊ะ เดี๋ยวเราสิมาหาหน่อไม้พี่น้อง เบิ่งเนาะมันสิได้อยู่บ่มื้อนี้เนาะไปไปกันเลย อันนี้นะคะหน่อไม้ไหลพี่น้อง หักเอาเลยจ้า อู้หน่อใหญ่เลย โอ้ย โอ้ยเอายากขนาด เอาจังได ไปก็ต่อไปพี่น้อง โอ้ เอื้อ โอ้หน่อใหญ่พี่น้อง อันนี้หักผิดสูตรพี่น้อง ฮะ เสียงฝนบอก ตาย ตายพี่น้องฝนมาแล้ว ฝนทำโอ้ฝนสิถึงโทรศัพท์พี่น้อง โอ้ย โอ้ตายตายตาย ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนกับโพดว่าอยากมาเด้ จักจังได้ โอ้ย ปลาหน่อไม้ก็หก ฝนตกมาหน่อไม้ก็ออกพี่น้องเอ้ย เอาไปต้ม โอ้คนหลายขนาด คนหลายขนาดพี่น้องหน่อไม้ก้อนนี่ โอ้หน่อไม้ก้อนนี่คนหลายขนาดโอ้ยังมีอีกหน่อนึง โอ้ย หน่อไม้หน่อนี่คนหลายขนาดพี่น้อง โอ้ย หน่อไม้ไหลเด้อพี่น้องเด้อ ว้าวนอนนี่พี่น้อง อวบมาก โอ้ย โอ้ยมันยังเกาะหัวนี่ โอ้ กอนี่งามพี่น้องอวบ อวบมากกอนี่ เออ โอ้นอนนี่ก็มี โอ้ยลายลายตัวนี้พี่น้อง โอ้ย เออ นอนนั่นเอาอยู่วะ โอ้ย ยุงพี่น้อง โอ้ยุงหลายอีหลี บ่ได้ใส่ยากันยุงเลยมื้อนี้ บ่ได้ทาเลย บอกไว้ก่อนว่าโอ้โห มาให้อาหารยุงสัดๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย ก้อนนี่สาบลาบพี่น้อง แต่ว่าได้หักเอาเลยนี่ โอ้สามหน่อเลย คักเลยพี่น้องเลย โอ้ย ซับพิษซับถึกพี่น้องเอ้ย โอ้ยสองหน่อนี่โอ้หน่อนี่ยังขาดเลยพี่น้อง ว้าว ป้าติโถ หน่อบักเนี่ยเอ๊ะ โอ้ มันปักเด้ มันยาวโพดบ่เอาพี่น้อง สับออก เอาสั่นๆเอาเสียไปต้มพี่น้อง หน่อนี่ยาวพี่น้อง เอี้ยหักเอาเลย โอ้คักได้หน่อแบบนี้สาวไทบรูมักแบบนี้แหละ โอ้หน่อนี่โอ้ย พี่น้องหนักเลยเลย โอ้ สงสัยมันหนักอันนี้เขาเอาอันยาวๆบ้องมันมันหนัก อุ้ยอันนี้หน่อยาวพี่น้อง โอ้ย บ่ได้ ยาวเกิน อืมอันนี้หน่อยาวเกินไปพี่น้อง เป็นอันนี้แหละ ปาดก้อนนี่พี่น้อง อู้ อู้แต่ว่า หนักแล้ว อู้ หนักแห้ง อู้ แต่ว่ามันอยากเป็นขนนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นแบบ เป็นขนพี่น้องเอ้ยนะ โอ้ย ขนดก ขนกับขน โอ้ โอ้ย โอ้ย ไก่ขานี่นะ เอาไปยาวๆนี่ก็หนักพี่น้อง บ่แม่นหยังมันหนัก โอ้ย ลงไปพุ่นบอก เอาทำไมนี่กัน โอ้ยลมลม น้ำไม้ถึงโพนพี่น้อง ก็เลยงาม โอ้ย จับบ่ถึง จับบ่ถึงน้ำไม้ จับถึง โอ้ หนักก็สิบ่ไหวละ พายเซแหละพี่น้องเอ้ย พายเซแหละหน่อไม้ก็หนักแห้ง โอ้ย จ้ะ เออด้วงเจาะมัน เป็นเหลืองๆ โอ้ย โอ้ยเมื่อยขนาดพี่น้อง นี่ โอ้ได้บักหลายอีหลีพี่น้อง พอต้มแหละ สำหรับคลิปนี้สาวไทยบูกะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวไทยบูหน่อยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ